สวัสดีครับนะฮะ พ่อแม่พี่น้องชาว Facebook และ YouTube ครับนี่ฮะ เสื้อ ของช่างสมคิดนะครับ หลังจากที่ได้ช่างได้ลงคลิปไปแล้วนะฮะ ว่าเอารถ ไปใส่แคมนะ ราคาย่อมเยาวนะครับ ติดต่อช่างสมคิดได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าผมทำอะไรไปมั่งนะรอบนี้นะครับ นี่ผมก็เพิ่งเอา ลง ใส่เฟืองนะใส่โครงนะโครงสยาม นะ นี่ยังไม่ได้ขันน็อตนะ ยังไม่ได้ขันน็อต จากที่ลองเร่งแล้วนะตาตอบสนอง ดีมากนะ ดีกว่าเดิมเยอะครับรถมีแคมกับรถไม่มีแคมนะฮะ แตกต่างกันเยอะนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเขาต้องการ ใส่แคมฮะ ยังแบบติดข้อสงสัยอยู่ว่าเฮ้ยใส่แคมแล้วมันดีไหมอะไรไหมนะครับ ถ้าใส่แคมแล้วนี่คือ ทีนี้เป็นแคมกำลังนะครับคือไว้ย่ำเทือกนะครับแคมกำลัง นะครับไว้ย่ำเทือกของช่างอุ้มช่างอุ้มนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าใส่อะไรมั่งนะครับแต่เดี๋ยวผมขอ ขันน็อตก่อนเนาะ ขันน็อตเครื่องก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าผม ทำอะไรมาบ้างหมดไปเท่าไหร่นะครับ กับรอบนี้นะฮะแล้วก็ อีก2รอบที่ผ่านมานะครับ รถไม่ได้ทำทีเดียวนะครับ ทำ3รอบ3รอบนะครับ ที่ทำ3รอบเนี่ยจะทำรอบเดียวก็จบครับแต่ครั้นี้ว่า เราอยากรู้อยากลองนี้แล้วคือด้วยเรื่องงบประมาณแล้วเวลาเราด้วย พอดีผมมีงานย่ำเทือกด้วยแล้วก็บางทีก็เขาโทรตามไปลากข้าวเราก็ไปนะฮะ เราไป แล้วก็ให้น้องๆย่ำไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาต ขันใส่น็อตแท่นเครื่องก่อนนะครับเพราะน็อตแท่นเครื่องตอนนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับแต่เดี๋ยวผมจะมาติด เครื่องฟังเสียงกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่น็อตแท่นเครื่องก่อนนะครับ มาว่ากันต่อเลยครับ ว่ากันต่อนี่ผม run-in ไว้นะครับ run-in นะครับ ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับที่ผมว่าเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่าผมทำอะไรไปมั่ง นะครับนี่ผม run-in ไว้นะครับ คนอื่น ช่างที่อื่นหรือไม่ว่าใครจะบอกว่าไม่จำเป็นต้อง run นะครับ แต่สำหรับผมนะครับ คือผมไม่ประมาทนะครับ ผมจะ run ไว้นะครับ รอบที่แล้วที่ผมทำมานะครับผม run ไว้อย่างน้อยนะวันละนิดหน่อยเพราะผมไม่มีเวลาผมก็จะ run ไว้ชั่วโมง2ชั่วโมงหรือถึง3ชั่วโมงนะครับต่อวันประมาณ 5-6 เที่ยวนะเพราะผมรู้นะครับว่าลูกมัน คือมันไม่ใช่รถปกติอะครับ ลูกก็ไม่ใช่ของมันปอกก็ไม่ใช่ของมันนะครับความเสี่ยงของก้าน ก้านกับลูกถ่วงพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยมันมีผลกระทบหมดนะครับ พวกวาล์วอีกครับมันมีผลกระทบหมดนะครับ ทำงานคือพูดง่าย เกินกำลังมันอยู่แล้วนะยกเว้นสปริงนะสปริงเพราะสปริงมันเป็นสปริง สปริงของรถแคมนะ ของช่างสมคิดมาแต่ผมดูแล้วมันเหมือนของ160นะครับที่ใส่มาเป็นสปริงห่างเส้นใหญ่กว่านะครับจะแข็งกว่านะครับดูจากการยกวาล์วนะครับ แต่เห็นได้ชัดว่าตอบสนองดีมากครับนี่ผม run-in ไว้นะฮะ ตอบสนองดียังไงนะครับเดี๋ยวผมจะลองเร่งให้ดูนะแตะนิดเดียวนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนจะได้ยินป่ะเดี๋ยวผมจะส่งที่มือผมนะครับที่คันเร่งนี่นะดูนะ ดูที่มือนิ้วโป้นะ เห็นไหมครับแค่สะกิดนะ เห็นไหมนิดเดียวนะครับ เนี่ยดูนะครับดูนะดูนิ้วโป้ผมนะครับ ปึ๊บเดียว ตอบสนองดีไม่ดีเพื่อนๆดูเอานะครับ ปึ๊บนะครับ นะนี่นะ ครับ ตอบสนองครับเนี่ย สปริงแค่2ตัวนะครับไม่ได้สปริงหลายตัวนะเพื่อนๆ สปริงแค่2ตัวเองนะครับ นี่ผมก็จะรันอย่างเงี้ยของผมไปครับผมเป้าหมายผมกะจะรันไว้3วันนะ วันละ 2-3 ชั่วโมงรันนะครับเพื่อหนึ่ง ให้กระเดื่องวาล์วมันกดได้ที่ ให้มันสัมผัสกับสปริงไว้ครับ เหมือนกับเราตีไก่ เตะฟุตบอลนะครับแล้วก็ซ้อมเตะทุกวันนะครับต้องซ้อมนะครับเหมือนกันนี่ก็เหมือนซ้อมนะครับ ก่อนจะลงหนักนะครับเพราะเวลาเราลากเฟืองลากขุบ2 เมตรนะผมจะลากขุบ2 เมตร ชุดผมจะเป็น2 เมตรหมดนะครับคนอื่นจะ150คือไม่รู้นะผมจะ ชอบ2 เมตรกันนะครับ1ไวกว่านะ เปิดก็ เปิดยกถาดยังไงก็เละไวกว่านะเพราะน้ำหนักเยอะกว่านะครับ แต่จะสู้พวกลูกทุบคือเขาได้ดีตรงที่เขากดนะ กดให้ลึกเนาะ และอีกอย่างนะเพื่อน เห็นท่อไหม ท่อน่ะให้ใช้ให้ยาวไว้นะครับ เพราะผมไปลองมาแล้วผมมีท่ออยู่3 อันนะ ยาว กลางแล้วก็สั้น ที่ผมลองมาเนี่ยยาวเนี่ย มันขึ้นช้ากว่าก็จริงครับเพื่อนแต่วิ่งกว่านะครับ เหมือนมันรีดอ่ะ เหมือนมันไล่อ่ะ ไล่ระบบได้อีกที เหมือนไล่ระบบถ้าสั้นเนี่ย มันปวดเลยครับแต่เหมือนว่าแรงมันน้อยลง เหมือนแรงอัดมันเหมือนแรงมันน้อยลงนะครับมันสั้น เร็วแรงสั้นจริงๆ แป๊บเดียวขึ้นแล้วขึ้นนะ ประมาณ 10% นะครับจากเดิมแต่ถ้าเกิดเราเป็นท่อยาวมันก็จะ เอาไงวิ่งกว่าเดิมวิ่งกว่าเดิมกว่าท่อสั้นหน่อยแต่ speed ต้นอ่ะ จะช้ากว่าท่อสั้นหน่อย มันได้อย่างเสียอย่างนะครับ แต่ก็ไม่มีผลอะไรมากเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดเราย่ำในนาในกระทงเพราะเราโม่เรากึงอยู่แล้วนะ โม่กึงเนี่ยมันจะตกนะครับตกนิดนึงกระตุกซ้ำปุ๊บปุ๊บไปเลยนะข้ามเลยครับ ข้ามเลยของผมเป็นไอ้แคมกำลังนะ โอเค เดี๋ยวผมจะดับก่อน เดี๋ยวจะลองอัดฮะเดี๋ยวผมจะลองเร่งให้ดู เร่งอีกช็อตหนึ่งก่อนแล้วค่อยดับนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆรอฟังเสียงนะครับไม่รู้จะได้ยินเปล่านะครับ เนี่ยนี่นะนี่นะ แต่เครื่องเนี่ยผมจะบอกก่อนนะครับเครื่องผมจะทำเป็น สองช่างนะ ตอนแรกอะผมอัพไปเนี่ย คือ ผมอัพไปเนี่ย ไปอัพกับช่างยอดนะครับ ช่างคนนี้ผมก็ไว้ใจคนหนึ่งเลย นะครับ ไว้ใจคนหนึ่งเลย ฝีมือดีนะช่างอัพเครื่องอัพอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะให้เขาอัพอยู่แล้วตลอด สมคิดเขาก็ผมก็ไปถามสมคิดเหมือนกันนะครับสมคิดเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะก็ให้ ยอดอัพก็ได้หรือเขาอัพก็ได้ก็แล้วแต่ ครับผมอัพมานะครับ step แรกนะที่ผมอัพมาก็คือ อัพ วาล์วโต ลูกนะครับ คือพูดง่ายอัพ150อ่ะไล่ข้างหมดเลยเบี้ยวตุ้มนะครับ เบี้ยวตุ้ม สปริง แคมยังไม่ได้ใส่นะ แค่นั้นแต่ตอนนั้นเป็นท่อเดิม แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอัพมาแล้วผมแนะนำให้เป็น กองเปลือยนะครับแต่ให้สูงกว่านี้นิดนึงนะครับ สูงกว่านี้อีกนิดนึง เพราะผมเนี่ยเดี๋ยว ผมไปทำมาแล้วนะมีท่อยาวกว่านี้อีกนิดนึงนะครับเพราะโคนมันถึงนะครับ หรือไม่ก็เป็น กะลอน ยาฆ่าหญ้านะครับ4 ลิตรอ่ะนั่นแหละสวมทำสวมเป็นแบบนี้ครับใช้ได้เหมือนกันแล้วก็ดีด้วยนะครับเพราะขี้โคลนมันเข้าไปไม่ถึง นะฮะแล้วก็ใส่ท่อตัวนี้เลยท่อมันจะวิ่งกว่าแต่ถ้าเป็นท่อเดิมมันจะวิ่งอั้นๆไม่ค่อยนั่นนะครับ แต่เพื่อนๆก็ถามมาว่าเอ้ยพี่มันร้อนไหมอะไรไม่ร้อนครับไม่ร้อนนะ เดี๋ยว มันไม่นี่ฮะนี่ดูนะ นี่ผมเร่งปาดปาดปาดเลยแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดให้ดูเลยเห็นไหมนะ เห็นไหม ไม่ร้อนนะเพราะเขาอัพมาลงตัวพวกนี้เขา เซียนอัพเซียนทำพวกนี้อยู่แล้วเขา อัพวันหนึ่งเนี่ยคนอื่นอัพไม่รู้ได้กี่ตัวแต่เขาอัพได้วันหนึ่งได้ถึง4 ตัวนะ เขาอัพได้จริงๆนะ <laughs> ผมไปเห็นมาแล้วนะครับช่างสมคิดนะแต่ช่างยอดก็คือเขางานมันเยอะหลายอย่าง เครื่องตั้งแต่เครื่องซีซีน้อยๆครับจนถึงรถไถใหญ่นะเขาทำหมดช่างยอดนะ สามขาบางเพียนนะครับช่างยอดส่วนนี้ชุดอัพนี่ผมจะเป็นช่างสมคิดนะเพราะสมคิดเขาเป็นรถแต่งรถซิ่งนะครับแต่คือเป็นซิ่งในแบบย่ำนาแต่ผมก็ไวแล้วนะผมก็ว่าไวแล้ว แต่ถ้าจะให้เป็นรถแข่งคือเราต้องใช้แคมรอบนะครับผม เอาอย่างนี้ผมชอบอย่างนี้ขอเป็นแคมกำลัง step แรกนะครับหมดไปค่าทำเครื่องนะครับค่าอัพนะ 15,500 15,500นะครับ ชุดสปริง มันพันกว่าบาทนะครับพันกว่าบาทอาทิว่าผมถัวเฉลี่ยไปเลย 2,000 ก็ตี 17,000 กันนะครับยังไม่รวมท่อนะ 17,000 ท่ออีก 3,000 อีก 3,000 ก็ทั้งหมดเท่ากับ 20,000 20,000 นี่วิ่งเลยนะครับ วิ่งเลยนะเพื่อนๆ แต่ตอนนั้นก็ยังเป็น ยังไม่ได้ต่อตรงนะ เนี่ย สายน้ำมันตัวนี้นะครับเนี่ย ปกติมันจะมีจากถังนะตรงเนี้ยจะมีเป็น2-3 ทางอยู่ จะเป็น2ทางลงมาจากถังนะครับไปหลังไปหน้านะครับผมจะอุด แล้วผมก็จะเอาจากเนี้ยต่อโค้งมาเลยนะครับ ข้อดีก็คือ น้ำมันจะแห้งถัง ใช้ได้แห้งถังครึ่งถังเครื่องก็ยังเร่งได้แรงอยู่ แต่ข้อเสียของมันก็คือถ้าเพื่อนๆไม่รู้นะครับเวลาเพื่อนๆใช้ไปเนี่ย ถ้าน้ำมันหมดน้ำมันน้อย รู้สึกว่าเร่งกระตุกกระตุกนะ เพื่อนต้องไล่ใหม่ถอดสายเนี่ยปุ๊บเอาตั้งขึ้นครับเติมน้ำมันให้เต็มเสร็จปุ๊บแล้วก็ไล่ลมก็คือไล่ลมจะให้ออกจากสายแล้วมาเร่งใหม่ครับจะแรงเหมือนเดิมนะลมมันเข้าสาย นะ แล้วก็พอ step 2ผมไปทำอะไร ผมไปกึ่งโม่ออกฮะ <laughs> แค่นั้นเอง ไปกึ่งโม่ออกแค่ไม่กี่ร้อยนะช่างสมคิดนี่เอง กึ่งโม่ออกแล้วผมไปตัดนี่ออกนะ <laughs> ช่างสมคิดยังหัวเราะเลย <laughs> ผมไปตัดนี่ออก step 2กึ่งโม่ออกแค่ไม่กี่ร้อย แค่นั้นนะครับ แล้ว step 3เนี่ยคือมาใส่แคม เปลี่ยนสปริง เป็นของ160นะครับ ปั๊มไม่แน่ใจว่าเป็น140หรืออะไรนี่ครับผมก็ไม่ได้ถามยอดนะแต่เป็นปั๊มใหญ่แน่นอนนะหัวฉีดเป็นหัวฉีด4รูนะครับไม่ใช่หัวฉีดแต่ง นะ คือเป็นแคมช่างอุ้มเบี้ยวนี่ก็คือ ผมคิดตั้งองศาใหม่ตามที่ในคลิปบอกเลย เหมือนกันเลยครับตามที่บอกเลย วิ่งเนี่ยของเก่าก็วิ่งอยู่แล้วนะครับวิ่งถือว่าวิ่งดีเลยนะฮะ เคียงหัวเข่านี่ยังขับลมเคียงหัวเข่ายังวิ่งเกียร์2ได้นะครับวิ่งเกียร์2ได้ แต่ตอนนี้ผมว่ายังสบายนะครับ จากที่ผมลองเร่งดูแล้วครับมันสะท้านกว่าเยอะครับ มันดูดมือกว่าเยอะครับ นะ นี่ ก็รอบที่แล้วก็เสียไปไม่กี่ร้อยนะ เพราะผมเอาเฟืองไปทำด้วยไง กึ่งโม่มัน300หรือไงไม่แน่ใจนะสมคิด300 200เนี่ยครับผมไม่แน่ใจเพราะผมไปเปลี่ยนเฟืองไม่ได้พังหรอกครับแต่ผมเอาไปเปลี่ยนไอ้นี่ เปลี่ยนกำเลี้ยวอ่ะเป็นลูกปืนนอน ไอ้ที่สมคิดคือรถมันว่างพอดีก็เลยเอาไปเปลี่ยนนะ แล้วพอชุดหลังเนี่ยคือชุดหลังเนี่ย 2,000 ทำแคมเนี่ย แคมสปริง แล้วเปลี่ยนโอลิงด้วยนะลิงหน้าคือเหมือนเช็คสภาพอะ ทั้งหมดอะ 2,000 2,000 ก็บุญงานถ้าจริงๆเลยนะเต็ม street เลยผมให้เลยนะครบเซตอะท่อเทอด้วยอะไรด้วยนะเบ็ดเสร็จแคมด้วยนะ ก็น่าไม่เกิน 25,000 แต่ทำทีเดียวรวดก็คงไม่ถึง 25,000 แต่คือความแรงก็โอเคเลยครับ ใช้ได้เลยแจ๋วเลยนะ เผื่อเพื่อนๆสนใจนะก็ติดต่อไปที่สมคิดได้หรือไปดู ในเบอร์โทรนี่เบอร์โทรมีครับนี่ เพื่อนดูนะนี่ อะไรส่งทั่วประเทศนะครับ ของเขาอะ ผมก็ไม่ได้อะไรนะเขาไม่ได้ให้ค่าโฆษณาแต่คือผม สไตล์ผมเห็นก็ ผมไปทำมาทีไรมันจบไง ไม่เคยมีปัญหานะครับผมถ้าทำมา แต่ผมปล่อยให้เขาทำเลยนะไม่ผมไม่ได้ไปสั่งว่าเฮ้ยพี่ต้องทำงี้นะ ปล่อยให้เขาทำตาม step เขาเลยแล้วอาการเขาผมก็ถามเขาเลยว่าสภาพความพอใจของพี่ของช่างเป็นยังไงมั่งโอเคมันมีอะไรตรงไหนตรงไหนตรงไหน ผมถามเขาเลยตามใจช่างเขาเลย แต่ผมก็ทนนะเพราะมันชนปีแล้ว ผมย่ำมาชนปีแล้วยังไม่มีปัญหาน้ำไม่เคยระเบิดน้ำมันเครื่องไม่เคยแห้งนะครับ อยู่ดีมีสุขครับน้ำมันไม่เคยกินน้ำมันนะครับใครบอกกินน้ำมันไม่มีนะครับของเขาไม่มีกินเลย ช่างยอดทำมานะกับสมคิดรวมกัน นะเนี่ย ผมก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเพราะ มันก็นานแล้วเนาะ <laughs> ถ้าเกิดเพื่อนคนไหนสนใจอะไรยังไงก็ ติดต่อสอบถามมาก็ได้ครับทาง Facebook ก็ได้ครับ Facebook ผมจะเป็นบิ๊กจิ๋วนะบิ๊กจิ๋วสวยล้ำนะครับถามมาได้ครับทักมาได้ครับ ถ้าผมไม่ได้ย่ำเทือกไม่ได้ลากข้าวเดี๋ยวผมจะตอบไปนะครับ เพื่อนกันนะครับเป็นเพื่อนกันก็ได้ครับไม่มีปัญหาครับแชร์ประสบการณ์ ทำอะไรมาดีทำอะไรมาวิ่งก็แชร์ประสบการณ์ครับ ถามมาได้เลยนะ หรือในคอมเมนต์ก็ได้ครับ โอเคครับผมก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับเผื่อเพื่อนเพื่อนคนไหน สนใจ อยากจะทำแบบว่าจะทำ step ไหนแนวไหนดีอะไรเงี้ยครับถ้าสายย่ำผมทำตามแบบนี้ได้เลยครับ ผมรับประกันว่าทนครับ โอเคนะครับผมขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ